สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับท่านที่พลาดการไลฟ์สดของผมในเพจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมจะบอกว่าราคาปรับขึ้นหลายรายการมากนะสำหรับวันนี้นะเช้าวันที่ 17 นี้นะราคาปรับขึ้นหลายรายการมากๆเลยนะครับผมปรับตั้งแต่เมื่อเช้าวันเสาร์แล้ว แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำมันพืชที่ปรับขึ้นนะครับเมื่อเช้านี้เองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตราคาให้นะครับผมสำหรับสินค้าที่ขึ้นนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยณวันจันทร์ที่เปิดมาเนี่ยเศษเหล็กมีปรับขึ้นกระดาษเนี่ยปรับขึ้นแล้วก็พวกกระป๋องอลูมิเนียมพวกทองแดงปรับขึ้นทุกเบอร์นะครับผมตะกั่วปรับขึ้นแล้วก็จะมีน้ำมันพืชปรับขึ้นนะครับผมโอเคก็สำหรับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบริษัทเราเนี่ยจะมีการผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะมีการไลฟ์ Facebook นะครับผมการไลฟ์สด Facebook นะครับพูดคุยกันในเพจ Facebook นะครับทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับที่เพจ CW รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมในวันเสาร์ทุกเสาร์นะครับผมก็สำหรับใครที่สะดวกนะครับก็สามารถกดติดตามในเพจได้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube นะฮะแล้วก็ใน YouTube แล้วก็อัพคอนเทนต์ในปัจจุบันทุกวันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มต้นที่ตัวเหล็กหนาก่อนเลย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมตัวเหล็กหนานะครับมีการปรับขึ้นนิดนึงนะครับผมตัวเริ่มต้นมีการปรับขึ้นนะครับตอนนี้เหล็กหนาที่คุณเห็นอยู่ในกองแบบนี้นะครับผมหน้าร้านเนี่ยเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ11 บาทนะครับผมจนถึงที่13 บาทย้ำอีกครั้งนะว่าเหล็กหนานะครับปรับขึ้นมา50 สตางค์นะครับผมจาก 10 บาท 50 เป็น 11 บาทจนถึงที่ 13 บาทนะครับผมต่อมาสำหรับพวกตระกูลคอมแอร์ นี่ใส่ตรงนี้ให้บ้างครับคอมแอร์ นี่หม้อคอมแอร์ดำๆแบบนี้นะถ้าเป็นพวกคอมแอร์แบบนี้นะครับผมพวกหม้อคอมแอร์แบบนี้นะมันจะอยู่ที่กิโลกรัมละ13 บาท 50นะครับผม13 บาท 50แล้วก็จะมีพวกตะปู มีไหมเอ่ยตะปู นี่พวกเหล็กแบบนี้พวกเหล็กตะปูเหล็กอะไรแบบนี้นี่วันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละ8 บาท 50นะครับผม8 บาท 50ตัวเศษเหล็กหนาเนี่ยมันมีการปรับขึ้นมานะครับผม ส่วนถ้าเกิดเป็นเหล็กเส้นแบบนี้นะครับผมเป็นเหล็กเส้นเหล็กที่มาจากไซต์งานก่อสร้างแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ11 จนถึง 12 บาทนะครับถ้าเกิดว่าไม่ปั้นมาแน่นมากนะครับผมสามารถดันให้ได้ 12 บาทถ้ามาแบบนี้นะที่แบบไม่ต้องทุบมานะไม่ต้องเอาแบ็คโฮแบบตบมานะ ถ้ามันลื้อง่ายๆเนี่ยผมให้ได้ 12 บาทแต่ถ้าเกิดเอาแบ็คโฮตบมาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11 บาทนะครับผม ไปเดินทางต่อ อันนี้ก็จะเป็นพวกหม้อน้ำเอ็มขอหม้อน้ำเอี่ยมๆสักลูก อันนี้ก็ได้อันไหนเอี่ยมแล้วมาขอสักลูก โอเคแล้วเอานี้ไปให้พี่นุกหน่อย หม้อน้ำแบบนี้นะครับผมสำหรับหม้อน้ำแบบนี้วันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ28 บาท28 บาทสำหรับตัวเนี้ยหม้อน้ำนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไส้แอร์เนี่ยถ้าเป็นไส้แอร์ทองแดงที่มันเป็นคล้ายๆแผ่นอย่างเงี้ยนะแต่ข้างในมันมีทองแดงนะอันนั้นอาจจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ105 บาทเดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูแต่ย้ำว่าถ้าเป็นหม้อน้ำแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ28 บาท28 บาท โอเค มีอะไรบ้างนั่นเป็นพวกของแกะ เหล็กบาง พวกเหล็กบางแบบนี้ นี่พวกเหล็กบางแบบนี้ถ้าเป็นเหล็กบางแบบในภาพที่คุณเห็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกก้านร่มเป็นพวกอะไรตะแกรงพัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ถ้าเป็นเหล็กบางนะแผ่นตู้เย็น7.50 บาท 7.50 บาทแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีถามมาเรื่องของ เครื่องซักผ้าว่าเครื่องซักผ้ากิโลกรัมละเท่าไหร่สำหรับเครื่องซักผ้าแบบนี้นะถ้ามาแบบสมบูรณ์เต็มตู้แบบนี้นะครับผมวันนี้ในหน้าร้านเนี่ยผมซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7.50 บาทสำหรับตัวเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยถามกันมาเยอะมากเครื่องซักผ้าไม่ว่าจะเป็น ฝาบนแบบนี้2ถังหรือจะเป็นที่เป็นฝาหน้าฝาเดียวก็กิโลกรัมละ7.50 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตข้างในกันต่อสัปดาห์นี้ราคามันปรับค่อนข้างเยอะมาก อันนี้จะเป็นเครื่องถ่ายเอกสารครับ อย่างเครื่องถ่ายเอกสารที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมจะบอกว่า ขายได้แล้วก็จะบอกว่าให้ทุบเอาไอ้พวกพลาสติกออกเหลือเป็นเหล็กมาอย่างนั้นนะถ้าทุบมาพลาสติกออกมาเหลือเป็นเหล็กแบบนั้นนะ ผมให้ได้มากกว่า7.50 บาทอาจจะให้ได้ถึงประมาณสัก8 บาท9 บาทได้สบายๆเลย ไปเสือขอคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์มานั้นบ้างครับ อันนี้ก็คนถามมาเยอะนี่อันนี้ตัดสายเลยได้ไหมตัดสายเลยก็ได้นะ เนี่ยสำหรับพวกแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแบบนี้ตามเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เก่าๆว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหรือ พวกอะไรปรินเตอร์เก่าขอบคุณครับเนี่ย แบบนี้สามารถขายได้ทั้งหมดเลยนะครับผมพวกคีย์บอร์ดแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทอาจจะ
โบกเข้ามาเลยเสือ
โอเคแล้วก็จะมี อันนี้ขวดเพกเนาะที่เขาแยกออกมาแล้ว ขวดเพกนี่จะอยู่ที่กิโลกรัมละสัปดาห์นี้8 บาท 8 บาท อันนี้เป็นพวกของเป่า อ่ะมาตรงนี้กันบ้าง ถ้าเป็นพลาสติกรวมสัปดาห์นี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมสัปดาห์นี้พลาสติกรวมอยู่ที่5.50 บาทสัปดาห์นี้ยังอยู่ที่5.50 บาทอยู่นะครับผมสัปดาห์นี้พวกราคาพลาสติกเนี่ย ยังเท่าเดิมอยู่อันนี้เราข้ามไปไวๆได้เลย แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ปรับขึ้น นี่ตัวนี้ปรับขึ้นมา ตัวกระป๋องอลูมิเนียมปรับขึ้นมาเป็น46 บาทจาก43ปรับขึ้นมาเป็น46 บาทปรับขึ้นมา3 บาทตัวนี้ปรับขึ้นมา3 บาทเป็น46 บาท โอเคแล้วก็มีอะไรบ้าง กระดาษแข็งกระดาษแข็งนี่ยังสูงอยู่ยังเท่าเดิมอยู่กระดาษแข็งอยู่ที่5บาท50 5บาท50สำหรับกระดาษแข็ง และกระดาษตัวไหนที่ผมบอกว่ามีการปรับราคาขึ้นกระดาษแบบนี้ กระดาษย่อยกระดาษย่อยรวมสีแบบนี้ถ้าเป็นกระดาษย่อยรวมสีแบบที่คุณเห็นอยู่ในกล้องตอนนี้นะครับผมสัปดาห์นี้มันปรับขึ้นมา20 สตางค์จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้กระดาษย่อยนะ3บาท70 3บาท70พี่สันเอาเงินไปยังจ๊ะอ๋อเรียบร้อยแล้วนะพี่วันนั้นเขาน่าจะดูตัวเลขผิดขอโทษที แล้วก็เพกอยู่ที่8บาท50สวัสดีครับสวัสดีครับ เพกอยู่ที่8 บาทพูดผิดอีกแล้วเพกเนี่ยเพกอยู่ที่8 บาทเพกอยู่ที่8 บาทขออภัยเพกอยู่ที่8 บาทสำหรับเพกสเปคร้านเราไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องแกะฉลากสามารถเอามาได้เลยสามารถเอามาได้เลย สบายมากไปเดินทางต่อ แล้วก็จะมีตัวนี้ที่ปรับขึ้นมา แจ็ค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 เอ้ยแจ็คแจ็คเดี๋ยวปี๊บ5ใบนี้ที่ว่าเขาเอามาขายแล้วเก็บได้เลยนะ เนี่ยปี๊บ5ใบเนี้ยจะ เก็บได้เลย โอเคเก็บได้เลยจ้ะ สำหรับน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วผมจะบอกว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดน้ำมันพืชเก่าผมอยากให้คุณช่วยกรองตะกอน กรองตะกอนแบบนี้กรองพวกตะกอนเศษอาหาร กรองตะกอนเศษอาหารแบบนี้นี่คือตะกอนนะคือไม่ว่าจะเป็นพวกกากเจียวหนังไก่อะไรก็ตามแต่ที่เป็นกากอาหารแบบนี้กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไข สามารถใส่ปี๊บมาขายผมได้เลยนี่ เมื่อวันเสาร์คุณพ่อผมเขาปรับราคาขึ้นมาให้อีกปี๊บละ20 บาทเป็น340น้ำมันพืชเก่าตอนนี้340แล้วนะครับผม340แล้วนะสำหรับน้ำมันพืชเก่านี้นะ340 บาทน้ำมันพืชเก่าเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บเนี่ยเอามาขายที่หน้าร้านเนี่ยอยู่ปี๊บละ340 บาทแล้วคุณลองนึกภาพไปดิปี๊บใหม่มันตกประมาณเท่าไหร่550 560เอามาขายผมเนี่ยได้คืน340 บาทสูงมากผมจะบอกว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดแต่ถ้าน้ำมันพืชไม่มีปี๊บทำยังไงใส่ขวดใส่แกลลอนมาได้เลยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ17 บาทนะครับผมสำหรับน้ำมันพืชเต็มปี๊บให้เราไปจัดเก็บข้างนอกนะครับราคาที่ให้เราไปเก็บให้ข้างนอกเนี่ยจะอยู่ที่310 บาทถ้าลูกค้าเอามาขายที่เราจะอยู่ที่340 บาท ถ้าเกิดท่านใดที่สงสัยเกี่ยวกับราคาสามารถทักมาในไลน์หรือโทรมาก็ได้ยินดีที่จะเปิดเผยราคาให้พิจารณาก่อนได้นะครับผมได้ไหมพี่ยุง ได้ไหม อ่ะ โอเคอันนี้กระดาษแข็งเนาะ5บาท50สำหรับกระดาษแข็ง5บาท50แล้วก็จะมีในส่วนของเดี๋ยวเดินไปดูข้างในหน่อยสิ อันนี้พวกของเป่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย พวกราคากระดาษพวกนี้มันปรับขึ้นอย่างพวกกระดาษย่อย รวมสีหรือเป็นพวกนิตยสารหนังสือเรียนแบบนี้ที่เป็นกระดาษสีๆแบบนี้วันนี้ปรับขึ้นไปเป็น3บาท70 3บาท70สำหรับพวกตระกูลกระดาษแบบนี้นะครับผม อันนี้มีกี่ลังเนี่ยเห็นเมื่อเช้าจากกำแพงโทรมา แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์มีคนถามมาในแชทไลฟ์สดเวนุสแบบว่าพวกอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับท่อ PVC ว่า สีไหนต้องแยกสีอะไรยังไงบ้างแยกประเภทอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราอาจจะลองดูใส่ไปเนาะ สำหรับพวก PVC เนี่ยสามารถขายได้ทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีเทาอันนี้เป็นสีเทาก็คือสีแบบนี้ อันนี้คือตระกูลสีเทา สีเทาส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันจะอยู่ในตามพวกแบบ ท่อน้ำแอร์ที่ผมเคยเจอน่าจะอยู่ท่อน้ำแอร์ท่อเหลืองนี่ส่วนใหญ่จะใช้เดินไฟ ท่อฟ้าพวกนี้จะเป็นท่อน้ำท่อประปาอย่างท่อฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทอยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทส่วนถ้าเป็นแผ่นป้ายอะคริลิกแบบนี้ แผ่นป้ายอะคริลิกแบบนี้สามารถขายได้กิโลกรัมละ5 บาท กิโลกรัมละ5 บาท ไป แล้วทีนี้เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเบียร์ช้างเนาะเบียร์ช้างยังราคาเดิม12 บาทลีโอ9 บาท 50อันนี้ยังราคาเดิมอยู่ข้ามไปไวๆได้เลยอ๋อมีขาวดำที่ปรับขึ้น เดี๋ยวพาไปดูขาวดำแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปห้องมีเนียม อันนี้เข้าตรงไหนได้เนี่ย เดี๋ยว อึ๊บอ่ะเข้าได้ไหม ได้เนาะ โอ้ย มา สำหรับกระดาษขาวดำเมื่อวันเสาร์มันปรับขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ6 บาทแล้วนะครับผม กระดาษขาวดำในวันเสาร์ปรับขึ้นมา30 สตางค์นะครับผมตอนนี้กระดาษขาวดำหน้าบ้านซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ6 บาทและสำหรับลูกค้าที่ถามมาจากทางบ้านนะครับว่าถ้าเป็นกระดาษสีขาวแต่เป็นเศษๆอะซื้อเป็นขาวดำไหมนี่นะฮะ เป็นเศษๆฉีกๆฝอยๆแบบนี้ก็ซื้อเป็นขาวดำนะครับผมเก่งก็ให้เป็นขาวดำนะฮะมาได้เลยขาวดำย้ำเนาะขาวดำนี่ขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ6 บาทระวังนะ สวัสดีครับพี่ ได้อะไรเล่นไหมครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูในห้องมีเนียมกัน มีเนียมนี่ก็เริ่มเยอะเดี๋ยวต้องเตรียมปล่อยออกแล้ว สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่อันนี้คือตระกูลมีเนียมทั้งหมดนะปรับขึ้นหลายรายการมากเลยมาไล่กันเลยตั้งแต่อันที่หนึ่งอลูมิเนียมกระป๋องนี่อลูมิเนียมกระป๋องนะครับพวกขวดเขาเรียกอะไรนะกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องเบียร์กระป๋องอะไรก็ตามแต่ที่เป็นอลูมิเนียมนะวันนี้ขึ้นไปเป็น46 บาทต่อมาอันนี้เลยนุชมีเนียมฉาก กล้องพอเห็นไหมมีเนียมฉาก มีเนียมฉากปรับขึ้นไปเป็น46 บาทแล้ว46 บาทแล้วก็จะมีพวกทองแดงพวกนี้ตามมาต่อ อันนี้ทองเหลืองเนี่ยทองเหลืองพวกแบบ อะไรนะหัวเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยไอเตาแก๊สอะ ใช่ไหมหัวเตาแก๊สปะ เนาะหัวเตาแก๊สทองเหลืองแบบนี้นะครับผมปรับขึ้นไปเป็น130 บาท ค่อยๆเดินมานะระวัง สำหรับทองแดงมองอ่ะ สายมีเนียมก่อนก็ได้มานี้มองเห็นง่ายสายมีเนียมแบบนี้วันนี้ขึ้นไปเป็น45 บาทแล้วนะครับผมสายไฟอลูมิเนียมนะครับ45 บาท แล้วก็สำหรับทองแดงมันเย็บถุงเก็บหมดเลยเนาะ นะท่อแอร์ทองแดงเบอร์4ทองแดงท่อแอร์หรือว่าจะเป็นพวกเส้นฝอยนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละ220 บาท ทองแดงเนี่ยวันนี้ตัวต่ำสุดเนี่ยเริ่มต้นที่220 บาทแล้วตัวที่เป็นเส้นปอกเส้นที่ใหญ่สุดนะที่เป็นเส้นนิ้วก้อยนะครับอันนั้นจะอยู่ที่240 บาท240 บาทแล้วนะครับผมสำหรับทองแดงนะครับผมแล้วก็จะมีพวกสแตนเลสแบบนั้นวันนี้สัปดาห์นี้สแตนเลสปรับขึ้นสแตนเลสแบบนี้นะครับปรับขึ้นไปเป็น30 บาทแล้วนะครับผมสแตนเลสเกรด304นะครับผมโอเค ค่อยๆเดินมา แล้วจะมีอะไรอีกในห้องก็ประมาณนี้ที่อัปเดต ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างขึ้นสูงอ๋อนี่ อันนี้เขาเรียกว่าอันนั้นเป็นตัวสายล่อฟ้าอันนี้มันดูเผินๆเหมือนจะเป็นทองแดงใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดู วิธีการ test เจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวแบบนี้นะ ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมเป็นสีแดงไหมในกล้องเหมือนทองแดงนะเหมือนทองแดงมากๆเลยแต่เดี๋ยวพามาดู test วิธีการ test ง่ายมากง่ายมาก อันที่หนึ่ง เอาแม่เหล็กดูดก่อนเลย ไหมมันเหมือนทองแดงนะแต่ว่าพอเอาแม่เหล็กดูดปุ๊บเห็นไหมแม่เหล็กดูดติดถ้าแม่เหล็กดูดติดเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเป็นเหล็กอาจจะเป็น เหล็กเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหล็กแล้วก็เป็นเคลือบเป็นชุบเป็นชุบอาจจะเป็นชุบทองแดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยหน้าร้านก็จะซื้อเข้าเป็นเหล็กนะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละถ้ามีเยอะ11 บาทถ้ามีเยอะ11 บาท โอเค กี่นาทีแล้วนุช13 นาทีโอเคก็วันนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้เพราะเดี๋ยวจะต้องมีไปประชุม โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเราไว้ในทุกช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube พิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผมจะเป็น 0923477227 ถ้าเป็น LINE ถ้าเกิดอยากจะสอบถามราคา พูดคุยกันสอบถามราคาหรือจะเรียกให้เราไปจัดเก็บขยะให้สามารถ add ไลน์มาได้เลยที่แอดนะครับผม ID Line นะครับ @cwrecycle นะครับผมก็สามารถ add ติดตามกันไว้ได้นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าทุกๆวันเสาร์เราจะมีไลฟ์ Facebook ในเพจนะครับเราจะมีการไลฟ์พูดคุยกันสดๆในเพจนะครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับก็ฝากติดตามกันไว้สำหรับใครที่ว่างนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอไปก่อนครับสวัสดีครับ